สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุขคนนะคะ มื้อนี้พาขับรถชมวิวในหุบเขาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ขาไปกลางหุบเขา คนหน่อยก็ร้องเพลงอีอีไปนำโอ้ยมีความสุขหลายเพิ่น อันนี้เรือใหญ่ของฟินแลนด์โอ้ของอัน ประเทศอังกฤษอยู่ในหุบเขาเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยก็สิพากย์เป็นบ่นี่ พอเขาเจ้านั่นอัน เขาเจ้าเปิดเพลงเนาะพี่น้องเนาะ แต่ไปถึงแล้วก็สวยแม่น้ำผ่านแม่น้ำไป แม่น้ำเขาเจ้างามอีหลีพี่น้องว่าสีเขียวมรกต จับกล้องขึ้นว่าได้ก็โอ้ยมีแต่ต้นไม้พี่น้องเอ้ย ก็คุยกันไปพุ่นเบิ่ง ทิวทัศน์สวยงามพี่น้อง ก็เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งไปพากไป แต่ก็มีความสุขดีพี่น้อง นี่ สุดยอดวิวพี่น้องโอ้ย งามอีหลีจักสิว่าจั่งใด วิวทิวทัศน์สวยงามมาก ก็ขับไปเรื่อยๆแหล้วพี่น้องเนาะ เพิ่นพาขับไปคันแม่นผัวไปนำก็สิได้ถ่ายข้างหน้าให้เบิ่งอยู่ดอกพี่น้อง อันนี้ไปนำเพิ่นก็ขอบคุณหลายๆเด้อยายปอเอ้ย บ่ได้เสียจักบาท ค่าอยู่ค่ากินก็แม่นลูกออก ค่ารถค่าเรือก็แม่นหมู่ออกเนาะนับเติมน้ำหมอกน้ำมันบ่ได้ช่วยเพิ่น ก็ว่าให้ลูกช่วยเพิ่นอยู่แต่ว่า เพิ่นก็ บ่เอาดอกพี่น้องเพราะว่าไหนๆเพิ่นก็ไปหาลูกสาวเนาะ เขาก็เลยพาไปเที่ยวหุบเขา ขาไปนี่เราก็สิได้นั่งไป ฝั่งนี้แต่ว่าขามาก็สิออกไปฝั่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่เพิ่นก็บ่คือกันเด้พี่น้อง บางมื้อแดดบางมื้อแต่ว่าหิมะก็บ่หลายแต่เช้าๆนี่ ตื่นขึ้นมาถ่ายนี่อย่างสวยเลยพี่น้อง ข้างทาง บางเทื่อเพิ่นก็สิจอด จอดให้ถ่ายรูปถ่ายหยังเพิ่นก็สิรู้ว่าแม่นั่งทางหลังบ่ได้ถ่ายได้หยังเนาะ บางเทื่อก็สิได้วิวสวยๆมาฝากอันนี้ก็ เอาวิวข้างทางนี่ล่ะพี่น้องมาฝากแต่เพิ่นก็งามอีหลีเนาะ ถ่ายข้างแม่น้ำถ่ายข้าง ภูเขา นี่อันอันนี้รถบัสเพิ่นก็พวกเรือเนาะพี่น้องเนาะ พวกเรือมาลงแล้วเพิ่นก็เอารถบัส พาเที่ยวเทิงบก พวกเรือฟินเรืออเมริกาโอ้เรืออิหยังก็ประเทศอังกฤษเว้าไปไส ก็ไปแต่เรืออเมริกาประเทศอังกฤษ สวยงามมากเลยพี่น้อง ก็เบิ่งไปนำกันข้างทางพี่น้อง นี่เรือมาแล้วพี่น้อง เรือประเทศอังกฤษมาแล้ว สวยงามบ่คะ จักสิว่าจั่งใดเนาะมันก็สวยงามอีหลี เสียงเครื่องซักผ้าข้อยเด้อดังตอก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 อยู่ อันนี้เรือน้อยๆนี่เขาเจ้าสิเอาลงจอดกลางน้ำเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอันนี้เพิ่นเปิดมา สงสัยหม้องนี้มัน มันลึก เขาเจ้าก็เอามาเปิดใกล้ๆอยู่ สิมีเรือลำหนึ่งจอดอยู่กลางน้ำพู้น เขาเจ้าก็ล่องนำหุบเขามาเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ พวกขึ้นเรือก็สิเป็นห้าหกเดือนพู้นเด้อ ก็ขึ้นล่องไปเรื่อยๆ นอนเทิงเรือกินเทิงเรือ มีห้างเที่ยว มีทะเลวิว เบิ่งสวยงาม เราก็นั่งรถไปก็ขับรถไปเรื่อยๆพี่น้อง ขับพักไปเรื่อยๆ ออกจากสวีเดนมาหาลูกสาวก็สี่ชั่วโมงครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็ออกจากลูกสาวมา พักอยู่บ้านตากอากาศก็ไปประมาณ ห้าชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะ ก็แบบว่า บ้านนั้นวิวภูเขางามงามพี่น้อง เป็นชั้นเป็นชั้นอยู่ แต่ว่าออกจากหั้นมานี่ตอนนี้สิไปอยู่หม้องกางเต็นท์เนาะพี่น้องเนาะ ข้างทางนี่สวย เดี๋ยวไปฮอดก็สิเห็นดอกว่าสวยอีหลีพี่น้อง แต่ข้างทางก็ยังสวยเนาะ หม้องกางเต็นท์เพิ่นก็สวยคือกัน หม้องกางเต็นท์ก็สวยคือกันพี่น้อง พู้นน่ะเบิ่งวิวทิวทัศน์เพิ่น บ้านนี้เขาเจ้าสิภูเขาล้อมรอบเนาะพี่น้องเนาะ ภูเขาล้อมรอบแล้วก็หมู่บ้านจะอยู่ อยู่กลางภูเขา สวยงาม หมู่บ้านสิอยู่กลางภูเขาอยู่ เขาจิ เขาเจ้าสิบ่ปรับพื้นที่เลยเด้พี่น้อง อยู่ต่ำก็อยู่ต่ำ เขาเจ้าสิบ่ปรับพื้นที่ใส่เลย ปรับบ้านใส่พื้นที่บ้านนี่สิบ่ปรับพื้นที่ใส่บ้าน สิบ่คือเมืองไทยพี่น้อง ขนาดฝนตกมา เอ้อ อั่น น้ำหิมะไหลซุมื้อนี่ ตกก็พอปรอยๆดอกบ้านอันนี้ น้ำหิมะไหลซุมื้อ เพิ่นก็ยังบ่ท่วมเด้อพี่น้อง เพิ่นก็สิเป็น ไหลลงมานำสายน้ำไหลลงข้างล่างเนาะ อันนี้คือ ไอ้ ทางเหนือของนอร์เวย์ก็บ่เหนือปานใดดอกพี่น้อง แต่ว่า ระยะทางก็บ่ไกล แต่เพิ่นอ้อมภูเขาแหม เพิ่น ขับรถอ้อมไปเรื่อยๆแหมพี่น้อง มันก็เลยเป็นแบบว่า ไกล แต่ก็บ่ไกลดอก แต่ว่ามันก็หลายชั่วโมง พู้นแม่น้ำเห็นบ่ แม่น้ำ มันก็มาจากภูเขาเรื่อยๆเด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็สิค่อยไหลลงมา เพราะว่า ไอ้ เดือนสิงหา กรกฎาสิงหาเพิ่นก็แบบว่า มันก็ยังมีหิมะอยู่แต่ว่าทางสวีเดนสิเป็นหน้าร้อน นอร์เวย์ก็เป็นหน้าร้อนอยู่แต่ว่า ไปทางหุบเขาเพิ่นก็สิหนาว พวกเจ้าคิดเบิ่งว่าเดือนนี้น่ะ เดือนหนาว โอ้เดือนร้อนของเพิ่น แต่ว่า คิดเบิ่งเดือนธันวามกรากุมภาเนี่ย พฤศจิกาธันวามกรากุมภาเนี่ยมันสิหนาวขนาดไหน เขาเจ้าอยู่เทิงภูเขาเขาเจ้าไอ้ ใส่สกีเอาเนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้า ผู้ใดมักอยู่จั่งซั้นเขาเจ้าใส่สกี โอ้ยบ่ต้องไปเที่ยวทางไหนดอกพี่น้อง ประเทศนอร์เวย์นี่ก็สวยงามแล้วพุ่นน่ะน้ำตกเจ้าเห็นบ่น้ำไหลสุดตลอดทางเลยพี่น้องพุ่น ขาวสวย เป็นแต่บ่มีเชื้อโรคค่ะพี่น้อง แต่ว่าน้ำลงจากภูเขานะสิบอกให้นะ เย็นเยือก คิดเบิ่งว่าเยือกขนาดไหน นั่นเห็นบ่ เพิ่นสิมีสะพานข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง แต่ว่าเราก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มันสิเป็นทะลุกัน มันสิเป็นอ้อมอ้อมอ้อมไปเรื่อยๆ พู้นเทือกเขาหม้องเราสิไปก็ไกลเติบอยู่เด้พี่น้อง พู้นถ่ายวิวแม่น้ำให้เบิ่ง โอ้ยงามคักพี่น้องเอ้ยสะออนคือข่อยบ่ ข่อยก็อยากให้พวกเจ้าเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ฟังข่อยพากย์บ่ออกก็เบิ่งทิวเอาเด้อพี่น้องเด้อ เอาวิวข้างทางมาฝาก ข่อยก็ตื่นขึ้นมาข่อยก็พากย์ไว้ซั้นล่ะพี่น้อง เพราะว่าคันถ่ายทางนอกข่อยก็สิ เว้าเองแต่ว่าถ่ายจั่งซี้ก็สิเอาเสียงออกเนาะเพิ่นเปิดเพลงเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ก็ได้วิวมาสวยอยู่พี่น้อง พู้นน่ะแล่นข้างแม่น้ำไปเด้ ผ่านภูเขามาผ่านมา แบบว่าเขาเจ้าเจาะอุโมงค์ผ่านภูเขาเจ้าคิดเบิ่งภูเขายาวยาวน่ะ ผ่านภูเขามาเป็นสิบยี่สิบลูก จนหายใจแบบว่าบ่ออก มาโผล่เห็นแดดเห็นตะเว็นโอ้ยโล่งเลยเพิ่นว่า นี่ล่ะก็ไปเรื่อยๆ แต่ว่าก็ใกล้ฮอดแล้วล่ะพี่น้อง ถ้ามันงามอีหลี ไปถึงที่พักเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกค่ะว่า เพิ่นเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็พากไป จับกล้องขึ้นมาบัดใดก็พ้อตายแต่ต้นไม้ บ้านเมืองเขาเจ้างามอีหลีพี่น้อง อยู่ใกล้ๆแบบว่า ใกล้ๆแม่น้ำเลย คนสวยงาม เป็นทะเล เป็นน้ำตก เป็นได้ซุอย่าง ขากลับมา ก็สิถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง อยู่เทิงภูเขาก็ยังมีทะเลอีกนะ อยู่เทิงภูเขานะ เพิ่นเป็นแบบว่า อยู่ยอดเขานะคะ กลับมาสิพากันขึ้นยอดเขาเด้อพี่น้อง ขากลับมาพากันขึ้นยอดเขา ก็ขับไปเรื่อยๆ ใกล้ฮอดแล้วล่ะพี่น้อง ตอนนี้นะคืออยู่ในหุบเขานี่ล่ะ ทุกคนสิพัก พักอยู่ในหุบเขานี่ล่ะ พู้นเบิ่งน้ำแหม เป็นตาอาบคือหยังนี่ ยามมื้อเช้าก็แปรงฟันกับน้ำนี่เนาะ กางเต็นท์ก็เช่าแบบว่าเช่าที่ เพิ่นตัดหญ้าไว้ เช่าที่กางเต็นท์ก็ สามร้อยกว่าคนพี่น้อง แต่ละล็อกแต่ละล็อกก็สามร้อยกว่าคน กางเต็นท์นอนแบบว่า แต่ว่ามื้อไปกางเต็นท์น่ะอากาศบ่ค่อยดีพี่น้อง พายุเข้าเกือบเป็นข้อยไปนำเต็นท์ เจ้าก็เบิ่งมัน แบบว่า เข้ามาทางนี้อากาศเพิ่นบ่ค่อยดีปานใดดอกพี่น้อง เพราะว่าเพิ่น เพิ่นอยู่หุบเขาเนาะ อากาศก็สิได้แค่นี้ล่ะ มาฮอดข้างนอก ก็ไคแหน่ กางเต็นท์ข้อยก็คิดว่าอยู่ โอ้ ข้อยสินอนได้บ่น้อพะนะ กำลังหลับๆฝนเฮิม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 ลงมา โอ้ยสนุก เต็นท์น้อยๆเกือบบิน ก็ได้เข้าไปนอนนำลูกสาวลูกเขย หลาน ถ้าตื่นยามมายามเช้าน่ะ ก็แดดออกบรรยากาศดีอยู่พี่น้อง เบิ่งน้ำใสติ้งลิ่งอยู่ตัวข้อยก็นอนข้างน้ำจั่งซี้ล่ะ เบิ่งว่าไปฮอดสิเป็นงามปานใดพู้นภูเขาไกลๆพู้น หม้องพักก็ได้ เพิ่นก็ผ่อนให้ถ่ายอยู่เดะ หม้องนี้สงสัยสิจอดรถสวนทางกัน มันสิเป็นทางน้อยๆผู้หนึ่งไปผู้หนึ่งมาพี่น้อง สวนทางกันไปเรื่อยๆ จอดให้รถคันอื่นเพิ่นนั่นแซง ไปเรื่อยๆพี่น้อง แต่ก็ดีคือกันเด้ชมวิวไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยากถ่ายอยากเห็นเนาะพี่น้อง ชีวิตนี้ก็ได้ไปเที่ยหนึ่งก็ยังดีจั่งซี้นะ มื้อนี้ลูกสาวเพิ่นก็สิพากันออกไป กางเต็นท์หม้องอื่น โอ้ยพุ่น น้ำไหลโจกๆอยู่พี่น้องเอ้ย ข้ามสะพานมาแล้ว เจ้านับเบิ่งโลดภูเขาเจ้านับบ่ถ้วนดอก หม้องข้อยอยู่น่ะภูเขา ยี่สิบห้าลูกล้อมน่ะ เจ้าคิดว่าอยู่ในอ่างกระทะเลย แต่ว่ามัน บ่ตกได้จั่งใดฝนริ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 นซุมื้อ เขาเจ้าว่าบ่เคยมีแต่พายุเข้าหัวก็เข้าหว่างข้อยไปนี่ โอ้สนุก สุดยอดอีหลีว่ะ นั่นล่ะพี่น้อง สงสัยสิมาใกล้หม้องพักแล้วเบิ่งทรงน่ะ นั่นเห็นบ่ค่อยๆมาค่อยๆมา ใกล้ถึงที่พักแล้ว เพราะว่าผ่อนมาแล้วพี่น้อง นี่ล่ะตุข่อยก็พักข้างๆนี่ล่ะ สวยงามพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ้าคือมาอยู่กลางป่ากลางดง กลางหิมะกลางหุบเขา พ่อเฒ่าแม่เฒ่า ฮะพ่อเฒ่าแม่เฒ่า เจ้าคือมาอยู่กลางป่ากลางดง พูดน่ะพี่น้อง ทางปุ่นหิมะบ่ทันละลายเลย หิมะยังไม่ละลายเลย ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะแม่ยังยายปอ สิของน้ำ เพิ่นเปิดบ่ล่ะยาย พูนพี่น้องจักว่าผ่านหุบเขาหุบเขาใดมาแน่ เจ้าว่า เพิ่นเปิดบ่เปิดบ่เปลี่ยนยาย โอ้ ร้านเขาอยู่ พูนน่ะพี่น้อง แคมปิ้งเขาเจ้า โอ้ย พาทุกข่อยผ่านหุบเขาหุบเขาใดมาแน่พี่น้องเอ้ย พุ่น สิพามาอยู่นี่เอาแพะยายมาเบิ่งแพะยาย แบ้แบ้นี่ แพะ <laughs> เพิ่นเสียเขาหน้าสิมาแปะมาแปะหยังปะนะ พุ่นพี่น้อง พุ่น พุ่นพี่น้อง ก็งามอยู่นั่นล่ะ เออเบิ่งทั้งยอดเขายังเป็นหิมะอยู่พี่น้อง ยอดเขายังเป็นหิมะ เสยเย็นจ้อยๆว่า พามาในหุบเขาคักๆ อืม นี่พี่น้อง หม้องกางเต็นท์สวยงามครับเบิ่งหิมะบ่ทันได้ น้ำแข็งยังบ่ทันได้ละลายเลยพี่น้อง พูนอยู่ทั้งยอดเขาอีก พูนหม้องเด็กน้อยเล่น กางเต็นท์ พูนรถบัสก็มาแต่ทางไหนบุ พูนโอ้ยเย็นจ้อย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  เด็กน้อยไปหาเล่นอยู่ เฮาก็ถ่ายไปให้เขาเจ้าเข้าห้องน้ำอยู่พี่น้อง เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ มีทั้งร้านอาหาร พู้น สวยงามพี่น้อง ถ่ายพี่น้องเบิ่งคักๆโลด โอ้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  เบิ่งหลานข่อย มึงสิไปไส ฮะ มึงสิไปไส พุ่นพี่น้อง อืดเถอะ ซูมเบิ่งใกล้ๆเบิ่งกันนะพุ่น ภูเขาหิมะ หิมะภูเขาพี่น้อง ภูเขาและหิมะ สุดยอดเลยสวยงาม อืม ถ่ายให้หมู่เบิ่งคักๆก่อน ถ่ายรอบๆให้หมู่เพิ่นเบิ่ง แม่น้ำพี่น้อง